สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card Mini นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาชอบคุณมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งนุ่นจะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด2กอง กองที่1นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ หน้าใส กองที่2นะคะ เป็นกระเป๋า ถาอาสารนะคะ สีครีมนะคะ1หรือว่า2น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เรามาดูคำทำนายกันดีกว่า สำหรับคนที่เลือกนะคะ หมายเลข1คือเซรั่มหน้าใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาชอบคุณมากแค่ไหน ไพ่ใบแรกได้เด็กถือถ้วยนะคะ3เหรียญ และ โอ้ยคิงถ้วยค่ะ เขาชอบคุณมากๆเริ่มต้นแรกๆเนี่ยมันเป็นความชอบที่อาจจะยังไม่ค่อยได้แสดงออกนะคะ ยังไม่ค่อยกล้า แล้วก็ค่อยมาทำความรู้จักกัน เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักนะคะ แล้วค่อยๆความรู้สึกค่อยๆเพิ่มขึ้น ค่อยๆกล้าที่จะแสดงออก ค่อยๆกล้าที่จะแบบมั่นใจในความสัมพันธ์มากขึ้น ตอนแรกอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบซ่อน หรือแบบเริ่มต้นจากจุดเล็กๆน้อยๆ เป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกัน พอนานๆไปอะค่ะ ความชอบเนี้ยมันได้พัฒนา เป็นความรู้สึกรักที่ชอบมากๆนะคะ น่าจะเกือบ 100% แล้วนะคะ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณมากแค่ไหนก็ประมาณนี้เลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดิน กันย์พฤษภมังกร เกิดวันศุกร์วันจันทร์วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ มีวันพฤหัสด้วยนะคะเรามาต่อกันที่กองที่2นะคะ เขาชอบคุณมากแค่ไหนสำหรับคนที่เลือกกระเป๋าสานนะคะ ซึ่งตอนนี้เหลือสีครีมนะ ใครสนใจแอดไลน์ไปได้นะคะ ไพ่ใบแรกได้เดทค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ได้อัศวิน ไม้เท้าแล้วก็5เหรียญ จริงๆความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยดีลเคยคบเคยคุยกันแล้วหรือเปล่า แล้วจบความสัมพันธ์ไปอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆเพื่อนเก่าหรือคนเคยคุยกันไปนะคะ แล้วเขาก็รอคอยการกลับมาหรือรอคอยให้คุณไปง้อเขา หรือเขาอาจจะกำลังอยากจะง้อคุณอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณมากแค่ไหน เรามองว่าเขาเคยชอบคุณมาก แต่ณตอนนี้ค่ะ ความชอบความสัมพันธ์นั้นมันลดลง หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขามีปัญหากัน แต่เขาก็ยังชอบคุณอยู่นะ เพราะว่าถ้าไม่ชอบคุณอยู่เนี่ย เขาจะไม่นั่งรอคอยว่าเมื่อไหร่จะดีกัน เมื่อไหร่จะง้อกันนะคะ ประมาณนี้ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากองแรกอะนะคะ ก็คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร อาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ วันพฤหัส วันศุกร์ วันพุธนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ